สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับบอกเลยว่าเรามีรุ่นนิยมเข้ามาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น WA ร้อยขีดสามนะครับอ่าซึ่งระบบของเขาเนี่ยการดูแลรักษาของเขาเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ลูกค้าชอบใช้งานกันมากๆนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นสเปคแขนยาวพิเศษด้วยนะครับเนี่ยฮะลูกค้าดูนะครับ จะสังเกตว่าแขนของเขาเนี่ยจะยาวกว่ารถปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับร้อยคันจะมีสักคันนะฮะตัวนี้นะครับอ่านี่นะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่เอาไปเน้นตักใช้งานขึ้นพื้นที่สูงๆนะครับ ขึ้นรถคอกรถเอ่อรถรถสิบล้อคอกสูงๆนะครับ หรือว่าจะเป็นแพนหรือว่ายุ้งที่มีระดับความสูงที่ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะแนะนำมากๆนะครับเนี่ยนะเป็นแขนยาวพิเศษเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะฮะอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเอ่อสเปคบุ้งกี่ของเขาเนี่ยสเปค standard ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง คิวนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับหน้างานเก่าเนี่ยเขาเหมือนจะใช้งานคีบไม้มานะครับเขาจะมีฟังก์ชันตัวหัวคีบไม้ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็เราก็จะสามารถควบคุมได้ที่ด้านบนหัวเก๋งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะพาขึ้นไปดูอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของด้านบนหัวเก๋งนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็จะสามารถลิงก์ไปคุมที่หัวเก๋งได้เลยนะฮะเขาออกแบบมาดีนะครับ เหมือนสั่งเหมือนสั่งตรงมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ไม่ต้องการเจ้าตัวนี้นะครับ ทางร้านก็สามารถถอดเก็บให้ได้เช่นกันนะครับอ่านี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในสภาพส่วนถัดไปกันบ้างดีกว่าครับ ถัดมาในส่วนแขนนะฮะตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับเขาจะเป็นแขนยาวพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับยกสูงได้ประมาณสามเมตรเจ็ดสิบนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งรถ standard ของเขาเนี่ยจะสูงได้ประมาณสามเมตรห้าสิบ สามเมตรหกสิบแค่นั้นเองนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสเปคแขนยาวพิเศษจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ช่วงแขนของเขาเนี่ยก็จะไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับเนี่ยนะฮะสวยนะครับ แล้วก็ยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นยางมาตรฐานของรถตัก WA ร้อยทั่วไปเลยนะครับ ยางก็จะเป็นยาง สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะครับอ่าเป็นยางเบอร์ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ เป็นเบอร์มาตรฐานของรถตักไซส์ WA ร้อยนะครับ หัวเก๋งนะครับ สภาพหัวเก๋งของเขาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ บังโคลนกับบันไดเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยทะลุอะไรนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมมุดให้ดูสภาพเกียร์นะครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็สภาพของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างสวยมากๆนะครับแห้งไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเอ่อตัวเกียร์เลยนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพ body ด้านหลังของเขานะครับ WA ร้อยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ serial เขาสูงนะครับเขาจะเหมือนกับเอ่อ WA ร้อยรุ่น สาม อี นะครับเครื่องเขาจะเหมือนกับเอ่อพวกรถตัก WA ร้อยรุ่น ห้า แล้วนะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นตัว serial สูงนะครับของรุ่น สาม นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับทางหน้างานญี่ปุ่นนะครับเขาติดกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สภาพแผงหม้อน้ำของเขาเนี่ยก็อยู่ว่าก็ยังจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับ ไม่ได้มีรอยบุบหรือว่ารอยทะลุของแผงหม้อน้ำนะครับที่ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นะฮะก็ยังจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับแผงหม้อน้ำนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสภาพอีกฝั่งหนึ่งของเขานะครับ ก็อยู่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นกันนะครับจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นกันนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมีเวทถ่วงท้ายเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ เวลาตักเนี่ยมันก็จะ stable มากกว่านะครับ มันจะมั่นคงคงที่มากกว่านะครับเนี่ยนะฮะ อ่านี่นะครับ บังโคลนบันไดไม่ได้มีรอยผุอะไรมากมายนะครับ สวยนะครับคันนี้นะครับ มาสวยเดิมนะครับสเปคแขนยาวพิเศษด้วยนะฮะเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นสเปครอบคันของเจ้าตัวร้อยรุ่นสามคันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปนะครับ เป็นส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันบ้างครับ ว่าเขาจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับ นะครับ ในส่วนของด้านบนหัวเก๋งนะครับอ่าก็จะสภาพประมาณนี้เลยนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมี control นะครับเป็นระบบ control เดียวนะครับ แต่ว่าก็จะมีฟังก์ชันของเจ้าตัวปากคีบไม้นะครับ ที่อาจชี้ให้ดูด้านล่างติดมาให้ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวเนี้ยนะครับอ่าแต่ว่าฟังก์ชันการทำงานปกติของบุ้งกี่เขาเนี่ยก็จะเป็นระบบ control เดียวนะครับ แบบนี้นะครับ ครับทำงานไวมากนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็ซ้ายขวานะครับ คว่ำหงายบุ้งกี่นะครับ อ่าตามปกติแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว control เอ่อปากคีบเนี่ยก็จะทำงานแยกกันมาอีกชุดหนึ่งนะครับเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นสำหรับเปิดแล้วก็หุบตัวปากคีบนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าซึ่งสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ไม่ได้ต้องการใช้ปากคีบนะครับอ่าที่ร้านก็จะสามารถเก็บให้ได้นะครับ ก็คือเราจะถอดอุปกรณ์ตัวนู้นออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอุดสายไฮดรอลิกให้ลูกค้านะครับอ่าที่ร้านก็ทำให้ได้เหมือนกันนะครับ เก็บให้ก่อนเอ่อส่งมอบลูกค้านะครับ แล้วก็เนี่ยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอของกล้องหลังนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องโทรศัพท์จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับอ่าแต่ว่านี้ก็จะมองเห็นอยู่นะครับเนี่ยนะฮะก็จะเป็นกล้องหลังที่อัดชี้ให้ดูตะกี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าแอร์เย็นพร้อมใช้นะฮะอ่ารุ่นสามไม่ใช่ทุกคันที่จะแอร์เย็นนะครับ แต่ตัวนี้แอร์เย็นนะครับอ่าแล้วก็เกียร์ของเขานะครับ ก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับ เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังสามเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ torque ธรรมดาเหมือนที่อัดได้ชี้ให้ดูข้างล่างนะครับอ่าแล้วก็แรงปั๊มเจ้าของตัวนี้นะครับ แรงปั๊มเขาเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ขับตามไม้ตามมือมากๆนะครับนี่นะฮะ กดตัวลอยได้แบบสบายๆนะครับ ขึ้นลงได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็จังหวะช่วงเอาแขนขึ้นของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือนะครับ นะฮะแล้วก็เป็นสเปคแขนยาวพิเศษด้วยนะครับ ที่อัดชี้ให้ดูด้านล่างตะกี้นะครับ ที่เราพาเดินรอบคันกันนะครับอ่านี่นะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเอาไปก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวแขนยาวพิเศษเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีมาบ่อยๆนะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับอ่านี่นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เขานะครับ ก็ทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับเครื่องแรงแน่นดีเลยนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพนะครับภายในหัวเก๋งของเจ้าคันนี้นะครับก็สวยงามนะครับไม่ได้มีชุดรอยแตกหักของเนื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับเอ่อที่อยากจะลองดูวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเนี่ยก็สามารถเอ่อ add ไลน์อัดมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานนะครับส่งให้ดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในหัวเก๋งของเจ้าคันนี้นะครับร้อยรุ่นสามคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปนะครับเป็นส่วนของเครื่องยนต์นะครับว่าเขามีสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างครับลงมาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับเหมือนที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยรุ่นห้านะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังคงความ manual อยู่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเครื่องยนต์ direct ธรรมดานะฮะเดี๋ยวเราลองดูสภาพใกล้ๆนะครับว่าเขามีจุดรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องฝั่งหัวฉีดของเขานะครับก็แห้งๆดีนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เขาเนี่ยก็ทำงานได้ค่อนข้างแน่นมากๆนะครับแล้วก็ทำงานได้เงียบนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพในฝั่งของเอ่อเทอร์โบของเขานะครับเจ้าตัวนี้นะครับรหัสเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็น KOMATSU สี่ ดี หนึ่งศูนย์สองนะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับพวก ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยรุ่นห้านะครับเครื่องยนต์ KOMATSU สี่ ดี หนึ่งศูนย์สองนะครับสภาพเขาเนี่ยก็แห้งๆเนียนๆนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย สาม คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยรุ่นสาม คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรของอัดด้านบนขวามือได้เช่นเคยเลยนะฮะเดี๋ยวจะมีรูปรายละเอียดนะครับของเขานะครับรอบคันนะฮะเป็นรูปรอบคันรูปเครื่องรูปหัวเก๋งนะครับแล้วก็จะมีวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานเนี่ยส่งกันให้ลูกค้าดูกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถตัวจริงที่หน้าร้านนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวจะส่ง location หน้าร้านเนี่ยให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางนะครับก็สามารถ add ไลน์มาขอวิดีโอไลฟ์สดก็อาจได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตามจุดต่างๆของตัวรถนะครับแบบละเอียดเลยนะฮะตามที่ลูกค้าอยากจะไปดูเลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นบริการสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางนะครับก็สามารถ add ไลน์มาขอวิดีโอไลฟ์สดได้เช่นกันนะครับอ่านี่นะครับคันนี้มาสวยนะครับสภาพเนี้ยมากๆนะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้ารถตักตัวนี้นะครับก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับเจ้าตัวนี้มาสวยจริงๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับกับเจ้าตัวร้อยรุ่นสามคันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ